วันนี้เจอกระเดชอานันต์ไม่เคยชก
ไม่เคยครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนี้ร้อยสิบสี่กับสิบหกต่อสองปอนด์เลยเหรอไปซ้อมอยู่ไหน
ร้อยสิบสี่ร้อย ก็เบียดมาไทยครับ
กี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ตอนนี้ชกมวยมากี่ร้อยได้แล้ว
ก็ร้อยวัดกว่า
หลักร้อยนะสามไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์
ก็ชนะครั้งหนึ่งครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักเราปล่อยๆ
ห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบแปดครับ
ของเรานี่ฝีมือไหม
ครับทุกครบเครื่องครับ
ครบเครื่องอเดชนั้นนี่ก็เสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะอ่ะคนจากจังหวัด
ครับ ร้อยเอ็ดครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ขอกำลังเด็กเครื่องเชียร์ชาวเลไทยสันนะวันนี้ผมจอยดอนมาปูชื่ออะไรครับ
โอเค
ครับผม
ครับเดือนนั้นโนยิงศักดิ์
วันนี้เราเจอกับยอดอุดรเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบหก
เมื่อเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
เกินจุดห้าครับ
ก็ซ้อมอยู่สองสมัย
ครับผม
กี่วันรอบนี้
เดือนนึงครับ
เราชกมวยมารวมๆ
หลักร้อยได้ครับ
เราก็ฝีมือนะสามไฟต์ของเราเป็นไงผลงานเรา
แพ้หมดเลยครับ
แพ้หมดเลยนะล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
วันนี้ก็ร้อยที่หกคุมกี่โลได้
คุมสามกิโลได้
น้ำหนักปล่อยๆทีเอ้า
หนักปล่อยห้าสิบหกครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์
สุราษฎร์เอ้าฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีนะบ่าวครับผม